แน่วแน่แก้ไขใน สิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายไม่ให้ เกียรติดำรง จะปิ่นทองหลังองค์ พระปฏิมา
ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร
นายกิติพัฒน์ศรีธาพุทธนักเรียนชั้นม สาม ของโรงเรียนชุมชนนาดีหนองไผ่ อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นผู้ที่ขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุด และเป็นตัวแทนของ โรงเรียนและเป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง ในการเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรม นักเรียนระดับชาติที่จังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมกับได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กิจกรรมดังกล่าวนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ นักเรียนได้แสดงออก ถึงความรักชาติรักสถาบัน สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระมหากษัตริย์ไทย และ มีความตั้งใจที่จะ ประพฤติตนดำเนินตนตามแนวพระราชปณิธานของพระมหากษัตริย์ เป็นกิจกรรมที่แสดงออกถึงความภาคภูมิใจในความเป็นไทยของนักเรียน และความนึกถึงความเสียสละของบรรพบุรุษที่ได้ สร้างชาติไทยของเราให้เป็น ปึกแผ่น ตราบเท่าทุกวันนี้
โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่
สวัสดีครับ กระผมนายกิติพัฒน์ศรีธาพุทธ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนชุมชนบ้านนาดีหนองไผ่ครับ ความเป็นมาของผมต้องย้อนไปเมื่อผมอยู่ป สอง ในตอนนั้นคุณครูคอยถามนักเรียนในห้องเรียนว่าโตมานักเรียนอยากเป็นอะไร ผมก็เลยตอบไปว่าอยากเป็นทหาร เพราะว่าทหารเป็นผู้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และเป็นอาชีพที่มั่นคง จนกระทั่งตอนนี้ผมอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม พอดีมีคุณครูท่านหนึ่งแนะนำให้ผมฝึกร้องเพลงพระราชนิพนธ์เพื่อนำไปแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรม พอผมได้ฝึกร้องเพลงตามที่คุณครูบอกแล้ว ผมรู้สึกภาคภูมิรักชาติศาสน์กษัตริย์มากขึ้น ก็เลยเกิดเป็นแรงบันดาลใจในการร้องเพลงครับ
ขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกเมื่อ
ดิฉันนางละอองเดือนคนยัง ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านนาดีหนองไผ่ ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสองค่ะ ในความคิดของดิฉันคิดว่าการที่เรามาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนั้น หรือว่าเป็นผู้บริหารโรงเรียนนั้น เราจะต้องช่วยส่งเสริมนะคะ ช่วยส่งเสริมให้นักเรียนของเรานั้นเป็นผู้ที่มีความสามารถมีศักยภาพที่ตัวเองยังไม่พบ ต้องค้นออกมาให้ได้ ต้องค้นต้องดึงออกมาให้ได้ เราเชื่อว่านักเรียนทุกคนที่เกิดมาหรือได้เข้ามาในโรงเรียนนี้จะต้องได้แสดงต้องมีเวทีแสดง เพราะเขาทุกคนนั้นเป็นผู้มีศักยภาพ มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพในตัวเพียงแต่ว่าตัวผู้นำเองคือผู้บริหารและคณะครูนี่จะส่งเสริมเขาได้อย่างไร ดิฉันมีแนวความคิดอย่างนั้น ก็เลยมาอยู่โรงเรียนนี้ครั้งแรกก็เลยบอกว่า ให้คุณครูทุกท่านได้พยายามดึงเอาความสามารถเอาศักยภาพของเด็กนักเรียนของเราออกมาให้ได้มากที่สุด โดยพยายามเอาเด็กทุกคนมาทดสอบมาส่งเสริมว่าเด็กคนไหนถนัดด้านไหน กิจกรรมแต่ละอย่างสอดรับอย่างไร ส่งเสริมเขาได้อย่างไร และรายการที่ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจมาก ที่เราสามารถค้นพบว่าเด็กคนนี้เขาสามารถร้องเพลงพระราชนิพนธ์ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามในเพลงความฝันอันสูงสุดได้ไพเราะ เหมือนต้นฉบับเพราะเขาร้องออกมาจากใจของเขา เขาชอบ เขาเคยถามเขาว่าทำไมกิติพัฒน์ถึงชอบร้องเพลงนี้ ซึ่งมันเป็นเพลงค่อนข้างที่จะเพลงยาก แล้วเป็นเพลงที่สันติลุนเพเอามาร้องนั้น มันเป็นเสียงคนผู้มีอายุ แต่เขากลับชอบเพลงนี้ เขารักเพลงนี้อยู่แล้ว เขาก็เลยร้องเพลงความฝันอันสูงสุด เพลงพระราชนิพนธ์จนกระทั่งก็ประสบผลสำเร็จได้รางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศระดับชาติ การแข่งขันศิลปกรรมนักเรียน ครั้งที่เจ็ดสิบที่จังหวัดร้อยเอ็ด นี่ก็คือเป็นผลผลิตหรือผลพวงจากการที่เราได้ค้นหาศักยภาพของเด็กดึงศักยภาพของเด็กออกมา และส่งเสริมให้เขานั้น ได้แสดงความสามารถศักยภาพของเขา และมีเวทีให้เขาได้ แสดงออก นี่คือหน้าที่ของผู้บริหารและส่งถ่ายทอดไปยังครู เพื่อครูที่จะไปค้นคว้า ค้นหา และดึงศักยภาพของผู้เรียนออกมาจากเขาให้ได้ เพื่อเขาจะนำไป แข่งขันหรือไปโชว์ไปแสดง เพื่อนำมาซึ่งชื่อเสียงของทางโรงเรียน ชื่อเสียงของตัวเขาเอง ชื่อเสียงแก่วงตระกูลของเขา ญาติพี่น้องของเขา รวมถึงชุมชนนี้ด้วย
ก็เพราะปองเถิดของไทย